โอ้โอ้อย่าชนกันเลยเอา กำแพงมันหนา กำแพงเมืองจีน ข้ามไปอันนี้อ้าวโอ๊ย มันเบียดกันได้อะฮ่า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  งง เป็นความสัมพันธ์แบบไอ้ ความสัมพันธ์แบบโดนน้องเบียดนี่ไง เราจะเฮ้ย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 ขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไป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  ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ นี่นี่นี่เห็นตัวใหญ่ๆแล้วเนาะชื่อ map ว่า My Melody Pink Tower นะคะ วันนี้พี่ริต้านะคะ จะพาน้องๆ FC เนี่ยมาขึ้นหอคอย My Melody กัน ซึ่ง map นี้นะคะ FC เป็นคนขอมานะคะ แล้วก็ map จุคนได้ 25 คนด้วย ทุกวันนี้ที่พี่ริต้าอ่านนะคะ ก็จะเลือกแบบ map ที่แบบน้องๆจะสามารถเข้ามาเล่นด้วยได้เยอะๆนะคะ แต่ว่ามันก็เยอะสุดแค่ 25 คนนะคะ โอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย
ทุกคนตอนนี้พี่ลิต้ามีช่องใหม่ในแอปที่ชื่อว่า Bilibili แล้วนะคะ ไปโหลดกันได้นะ ชื่อช่อง Rita Kitcat โปรไฟล์เหมือนใน YouTube เลยนะคะ พี่ลิต้าจะอัพคลิปใหม่ทุกวันเวลา 5:30 ครับ ฝากเข้าไปติดตามชมกันด้วยนะ ตั้งใจทำมากๆเลย
รู้สึกว่าแมปนี้จะมีสปริงด้วยนะคะ ตรงนี้หรือเปล่า คิดว่าใช่นะคะ นี่มันสปริงมันจะอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดู ลองขึ้นไปดูก่อน รู้สึกว่าแมปนี้เบียดกันได้ด้วยนะคะ ความนรกมาเยือนแน่นอน ฮ่าฮ่าโอ้โหแต่แมปสวยนะคะ ทุกคนเห็นสีไหมคะ มันก็จะเป็นออกสีชมพูแล้วก็เหลืองมั้งแมปนี้น่าจะใช่นะคะ บางคนก็ได้สปริงแล้วนะคะ เพราะว่ารีบไปเอามาใช่ไหมพี่ต้าว่าน่านี่ไงนี่ไง มาเอาสปริงกันก่อน พี่ต้าจะไม่ใช้สปริง พี่ต้าโดนน้องเบียด พี่ต้าจะไม่ใช้สปริงนะคะ แต่ว่าเอามาไว้เผื่อเป็นการอุ่นใจก่อน ก็ดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่เอาแต่ว่าตอนหน้าอาจจะเอา อาจต้องใช้นะคะ ในภายภาคหน้า ไปก่อนเลยค่ะ คือแบบนี้มันเบียดกันได้ มันไม่ใช่อะไรที่แบบเราจะมารอกันนะทุกคน คือมันเบียดกันได้ไง มันทะลุผ่านกันได้แล้วหรอ อ๋อ น่าจะผ่านกันได้ นี่ไงปึ๊บ โอเค จริงๆก็ใช้สปริงแล้วไปตรงนู้นได้เลย แต่พี่ลิต้าไปเริ่มใหม่ตรงนู้นดีกว่า ดูน้องโทมัสแต่งตัวใหม่สิ น้องถ้าเดินน้องคือแบบเหมือนน้องง่วง อ๋อ อันนี้คือจุดสตาร์ทนะคะ เราต้องเริ่มจากจุดสตาร์ท เดี๋ยวนี้พี่ลิต้าชอบใช้ shift lock นะคะ โอ้โอ้อย่าชนกันเลยเอา กำแพงมันหนา กำแพงเมืองจีน ต่อจากนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ลิต้าเจอกำแพงที่ไหนที่มันหนาๆอีกแล้วพี่ลิต้าจะเรียกว่ากำแพงเมืองจีน โอ้ยแล้วมันจะไปได้ยังไงอะฮ่าฮ่า อ้า ลุ้นลุ้น โอ้โห โอเคเราข้ามไปอันนี้อ้าวโอ๊ย มันเบียดกันได้อะฮ่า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 ช่างมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน โอเค น้องไปเลยไม่ต้องมารอไม่ต้องรอ น้องโอ้โห มากันเป็นรังผึ้งเลยข้างบนนี้ แบบไม่ยาวนะไม่ยาวมากเท่าไหร่แต่ว่าปัญหาคือเบียดกันได้เนี่ยนะคะนี่คือความนรกนะคะแล้ว น้องบางส่วนก็มีสปริงแล้วพี่ริต้าก็ ผลักน้องลาล่าตกไปเรียบร้อยแล้วลาล่ามูโอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้คือแบบเบียดกันมากไปก่อนเลยไม่ต้องรอน้องอิงฟ้าน้องอิงฟ้าโอ้โหน้องอิงฟ้านี่คือเน็ตแรงมากเลยใช่ไหม คือแบบจอยทันตลอดเลยตรงนี้ไปยังไงอ๋อน้องไม้นำแล้วโอเคไปได้ผ่าน ปึ๊บ เอาจริงเรา เว้นระยะห่างกันหน่อยก็ได้เด้อเลือดมันไม่ลดอ่ะทุกคนโดนแล้วเลือดไม่ลดอ่ะพี่ริต้างงใจพี่ริต้าเสียวตกตรงนี้มากเลยทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ อ้าว อ้าว งง เป็นความสัมพันธ์แบบไอ้ ความสัมพันธ์แบบโดนน้องเบียดนี่ไงตอนนี้โอ้ยไปก่อนเลยน้องจ๋า โอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋าขอร้องเลยเวลาห่างกันหน่อยเฮ้ยนี่ไม่มีเด็กมาก่อกวนแล้วค่ะทุกคนมีอยู่คนนึงนะคะแต่ว่านี่ไงไม่มีอะไรอะเพียบเลยน้องรอเบียดพี่ลิต้ากันอยู่เลยเนี่ยวันนี้เราจะต้องเบียดพี่ลิต้าให้ได้น้องพูดนะคะน้องพูด เราจะอะไรยังไงกับไอ้นี่ดิ อ๋อพี่ลิต้ารู้แล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นแตว ตรงนี้ไม่ยากเลยทุกคนคือมัน อ้ายอย่าเบียด เนี่ยมันอย่างนี้ได้มันก็จะไม่ยากลุ้นนะคะ แตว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  อึ๊บเฮ้ยเหมือนมันจะไม่ตกแล้วนะคะทุกคน มันจะไม่ตกแต่เราเนี่ยจะตก เอ้ย เอ้ยแล้วหัวร้อนแล้วแมปนี่มันออกจะน่ารักแต่ทำเอ๊ะน้องน่ารักเชียวน้องสิบายนะ มารออะไรเนี่ยน้องยืน เอื้อตกไม่เป็นไรนะคะทุกคนเราจะเอื้อเฮ้ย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 ขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไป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 เลยขึ้นไปเลยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายลมขึ้นกลางแจ้งเฮ้ยทำไมเป็นเงี้ยเฮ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 ้ยขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยคนดู มือ พี่ลิต้าขำอ่ะเฮ้ยตอนนี้พี่ลิต้าคือแบบว่า มองอากาศยามเย็นเฮ้ย สิ่งนี้มันคืออะไรอ่ะทุกคนคือมาท่องโลกยามราตรีเหรองงอ่ะเฮ้ย อันนี้ก็คือเราก็อยู่ไกลไปเรื่อยๆนะคะแล้วคือเราจะลงยังไงอ่ะเราก็ต้องตายถูกไหมเราก็ต้องกด reset แล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่ถูกปะ ใช่ โอ้โห แมปหนอแมปไม่เป็นไรค่ะแต่เมื่อกี้ขำจริงทุกคนมันคืออะไรก็ไม่รู้ว่ามาลิงกิงกองอยู่ดีๆก็ขึ้นไปเฉยเลยสงสัยแมปบั๊กนะคะทุกคน อึ๊บ ได้ อึ๊บ มาแล้ว เว้ยจ้า อ๋อไอที่เราโดนแล้วมันไม่มีเลือดออกอะไรพวกเนี้ยเลือดออก ที่มันไม่มีเลือดล้นหลอดใช่เลือดล้นหลอดเนี่ยเพราะมันบั๊ก ใช่จริงๆอ่ะเนี่ยมันจะต้องเลือดออกนะคะทุกคนเรายังคงคอนเซปต์ความเลือดออกโอ้ยน้องกว่าพี่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะน้องนะเราจะผ่านไอ้แมลงแช่แวบตรงนั้นไปได้ไหมอะทุกคนนี่ต้ากลัวไม่ผ่านจังไอ้ที่มันแบบกระโดดบรึบบรึบขึ้นไปอะ เสียว ไปลองดูนี่ไงอีแซลแมงแช่แวบ เดี๋ยวมันก็บั๊กไปนู่นอีกโอ้โหขีดเลยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ที่แปลว่าได้ค่ะทุกคนเฮ้ยได้เลย ได้แล้วอ้าย มันยังกระโดดให้อยู่ตกใจเฮ้ยเราต้องไม่ตกแล้วนะคะทุกคนนี่ไง My Melody อ้าวอ้าวอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดอ้ายน้องตก เราจะไม่ขับน้องนะคะทุกคนเพราะเราตกมาหลายรอบแล้วนะคะ โอ้ยตรงนี้ไม่รู้จะแบบยังไงดีอะ เฮ้ยโอ้โหกำแพงเมืองจีนไปน้องไปน้องพิเชียอะไรนะพี่ยาชิดานะคะ เอ้ยโอเคไปได้แล้วไปน้องรอยมีพี่ต้าจำได้ว่าน้องอะทักมาในจีแล้วน้องบอกว่าหนูไม่ได้ชื่อลอยมี แล้วน้องชื่ออะไรไม่รู้พี่ต้าจำไม่ได้ ลอยมี เฮ้ยรักไก่ได้เฮ้ยรักไก่ดีไหมทุกคนไม่เอาเราอยากดูความสวยงามของแมปเราตกลงไปหน่อยเราจะดูความสวยงามของแมปอะ ตกลงไปไม่ได้อีกประเทศไทยน้ำตาจะไหลโอเคนั้นก็ขึ้นมาเลย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหสู้ชีวิตสุดๆกำแพงหนามากโอ้อมยิ้มสีชมพูสีเหลืองอ้า เอ้ยตรงนี้มันคืออะไร มันน่าจะมี checkpoint ให้หน่อยเนาะเราจะได้แบบอ้าวเราจะอ้าวเฮ้ยน้องไม้แบบน้องไม้รู้เรื่องอ่ะทุกคนน้องไม้แบบ ให้พี่ริต้าไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรเราตกมาโดนตรงนี้โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยตกใจไม่คิดว่ามันจะหายไปนะคะ ปึ๊บ นี่ปึ๊บปึ๊บตรงนี้มันคือตรงที่เราลักไก่มาเหรอทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนไม่เคยผ่านเลย เอ้ยหรือว่าถูกแล้วอาจจะถูกแล้วนะตรงนี้เรายังไม่เคยมา เฮ้ยเฮ้ยมันใกล้ถึงแล้วข้างบนแล้วค่ะทุกคนนี่เอาปากกามาวงว้ายวงเลย โอ้ยนี่ไงน้องรอพี่ต้าขอบคุณค่ะ ที่รอเหรอเตตัส เห็นไหมโดนน้องเบียดตกอีกแล้วอ่ะเรามีคลิปเป็นหลักฐานใครที่เบียดพี่ริต้านะพิมพ์มาในคอมเมนต์คลิปนี้เลยนะพี่ริต้าจะชำระแค้นให้หมดเลย ริต้าจะกด อะไรเมื่อกี้เกือบตกเองละอีกแล้วมาอีกแล้วเตตัส เตตัสเอ้ยโทมัสโอ้โห ดูมันเบียดพี่ริต้าดิเห็นเลยว่าเบียดโอ้โห หลักฐานคาคลิปเลยอะทุกคน อีกแล้วน้อง น้องขอร้องอย่ามาลิงกิงกองแถวพี่ริต้าได้ไหมอะไปไปไหนก็ไปเลยไปก่อนเลยหลอยมีไปเร็วเอ้ยไม่ไปพี่ริต้าไปเอ้าตกเอง ว่าน้องไม่ได้ด้วยตายแล้ว เราไก่เองอีกแล้วน้องคนนี้คือประกบพี่ริต้าตลอดเลยนะคะเตตัสเนี่ยคือถึงไม่ตกก็จะตกอะค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วไปไปเลยไป ฮึบ ฮึบโอเคมาที่อมยิ้มนี้อีกแล้วพี่ริต้าขอถอยห่างกับน้องๆนะคะเราห่างกันสักพักเถอะ เราเลิกกันเถอะเราไม่ไหวแล้วโอเค เฮ้ยสวยสวยสวยไปเลยไม่ต้องรออันนี้คือหัว My Melody อุ๊ยน้องเตตัส เฮ้ย ดูสิแล้วนี่เป็นอะไรอีกเนี่ยโทมาด้าบอกแล้วว่าไม่ต้องรอไปเลย ไม่ไหวแล้วเห็นไหมอะมันขึ้นไปไม่ได้ นอนไม่ต้องรอลูกขอร้องไม่ต้องรอกว่าพี่ริต้าจะผ่านไอ้ตรงนี้ไปได้เนี่ย ฮึบ ฮึบโอเคผ่านมาได้แล้วไม่ต้องรอเฮ้ยไม่ต้องตามมาด้วยไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบเออใช่ไม่ต้องตอบไม่ต้องตามมาด้วย โอ้ย ไปโทมัสได้กระโดดช้า ไปสิไอ้บอกว่าให้ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบไม่ได้แล้วโอเคมาทัน โอ้ นี่มันแบบอะไรเนี่ยไม่ไหวแล้วเหนื่อย อะไรกันครับเนี่ยนี่ก็ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมไปขึ้นไปเลยอย่าเบียดอย่ายังไม่มีใครเบียดเลย มีปากกามาวงอีกแล้วอย่าเบียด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 โอ้เจ้าโอ้เจ้าตรงนี้โอ้โอ้เราผ่านมาได้แล้วไปตรงมาลิงกิงกองไปกันก่อนเลยไปกันก่อนเลยอย่าเบียดไปไปไปก่อนไปก่อนไม่อยากเบียดใครไปไป ไปเฮ้ยไม่ไปพี่ลิต้าไปโอเค ฮึบอ่ะไปอิงฟ้าไป ไอ้เฮ้ยดีมากดีมากทำงานกันเป็นทีมเฮ้ยตรงนี้มันกระโดด เฮ้ยพี่ต้าตกแน่เลยฮึบไม่ตกเฮ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ฮึบ ไม่รอแล้วไม่รอแล้วไอ้ไม่ต้องตาม ขอบคุณที่ทำให้ขึ้นมาได้โอเค เฮ้ยอันนี้เป็นกรอบรูป My Melody นะคะทุกคนไม่ต้องตามมา น่ากลัวมากพี่ต้าต้องกระโดดแบบไม่มีหยุดนะคะทุกคนน้องๆจะได้ตามไม่ทัน เฮ้ย นี่มันแบบหัวร้อนใส่ FC ชัดๆเลย ไม่นะโอ้ยอย่าเบียดไปเลยไปเลยไปเลย โอเคเฮ้ยใกล้ถึงแล้วเฮ้ยใกล้ถึงความจริงแล้วทุกคนไป ได้ตกตรงนี้แน่เลยดู คนเขามาชุมนุมกันนะคะตรงนี้ฟึบเฮ้ยจะถึงแล้ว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 ใกล้ถึงแล้ว ทุกคนความจริงความจริงความจริงมาถึงแล้ว congratulation โอ้โคตรเหนื่อยเลยเอพิวน่าจะมาถึงก่อนนะคะ เฮ้ยตรงนี้เราสามารถนั่งซ้อนๆกันได้เหรออยากนั่งด้วยอะนั่งไม่ได้อะ ไม่เป็นไรช่างมัน เรามาปิดคลิปกันตรงนี้เถอะ โอ้โหเกือบ ตกมาทีมีร้องไห้เราเข้าไปข้างในหน่อย safe safe เผื่อน้องชนแล้วตกนะคะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแมพที่ชื่อว่า My Melody Pink Tower นะคะหอคอย My Melody สีชมพูนั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะคะเพื่อให้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงนะคะทาง Story IG นะคะจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะแล้วก็ใครอยากให้พี่ริต้าเข้าไปเล่นแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย